สวัสดีครับพี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแนวทางนะครับของฮานอยพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับประจำวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ สองห้าหกเจ็ด นะครับส่วนแนวทางนะครับ ของประจำวันที่ สิบสาม นะครับ กุมภาพันธ์นะครับ สองห้า หกเจ็ด นะครับฮานอยพิเศษนะครับก็มาเข้าวิ่งเข้ารูดอยู่ที่เด่นสองวิ่งสองรูดสองแล้วก็มาอยู่ที่เด่นเก้าวิ่งเก้ารูดเก้านะครับก็มาเจาะ เจาะเก้าแปดตรงๆนะครับผลก็คือเก้าสองสองกับเก้าแปดนะครับ ส่วนแนวทางนะครับของฮานอยปกติก็ไม่มานะครับท่านผู้ชม ส่วนแนวทางนะครับของฮานอย วี ไอ พี ก็มาเข้าวิ่งอยู่ที่หนึ่งนะครับเจาะไม่มานะครับรูดไม่มานะครับผลก็คือหนึ่งหกสองกับแปดศูนย์นะครับ ส่วนเลขเด่นในตารางนะครับของฮานอยพิเศษนะครับเอ็ดก็จะให้อยู่ที่นะครับ เก้า แปด สาม หก ศูนย์นะครับ ก็จะให้เด่นอยู่ที่เก้านะครับ เด่นเก้ารองแปด จับคู่นะครับ เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าหก เก้าแปด แปดศูนย์ แปดสาม แปดหก สามศูนย์ สามหกแล้วก็หกศูนย์นะครับ เลขสามตัวนะครับ สามเก้าแปด สามแปดศูนย์ สามหกศูนย์ หก แปดเก้า ก็หกเก้าศูนย์นะครับ กันเบิ้ลไว้ที่หกหกนะครับ ส่วนแนวทางนะครับของฮานอยปกตินะครับ ห้า สาม สี่ หนึ่ง แปดนะครับ จะก็จะให้เด่นอยู่ที่ห้านะครับ เด่นห้ารองสาม จับคู่นะครับ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าแปด สามหนึ่ง สามสี่ สามแปด สี่หนึ่ง สี่แปด แล้วก็หนึ่งแปดนะครับ กันเบิ้ลไว้ที่สี่สี่ ห้าห้า สามสามนะครับ อาจจะเบิ้ลนะครับแนวทางฮานอยปกตินะครับ เลขสามตัวนะครับ สี่ห้าสาม สี่หนึ่งห้า สี่หนึ่งสาม สาม ห้าหนึ่ง สี่หนึ่งแปด แล้วก็สี่สามแปดนะครับ สำหรับแนวทางนะครับของฮานอย วี ไอ พี นะครับ แนวทางฮานอย วี ไอ พี ก็จะให้เลขเด่นนะครับอยู่ที่ หกกับสามนะครับระวังหกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชม หกกับสาม เด่นหกรองสาม จับคู่นะครับ หกสาม หกสี่ หกห้า หกเจ็ด สามสอง สามสี่ สามห้า สามเจ็ด แล้วก็สามแปดนะครับ ตัวกันนะครับกันไว้ที่ เก้าสามนะครับ เลขสามตัวนะครับ สองหกสาม สามหกสาม สี่หกสาม ห้าหกสาม แล้วก็หกหกสามนะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับแอดก็ขออวยพรให้พี่ๆน้องๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับเฮงๆปังๆนะครับกับแนวทางฮานอยพิเศษปกติ วี ไอ พี ประจำวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับสองห้าหกเจ็ดนะครับแอดก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับแอดด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ